สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่หนึ่งนะครับของการแข่งขันมหาออนไลน์ นะครับในการบันทึกวิดีโอชุดที่สองนะครับ ชุดที่สองของเช้าวันที่สิบเก้านะครับสิบเก้าเดือนสิบเอ็ด ชุดที่หนึ่งนะพบเซียนใหญ่ ได้ เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับ เอาละขึ้นมานะครับ เรายังใช้เน้น ตัวกองโจรนะครับเราเล่นกองโจร ฝั่งนู้นเป็นอีปุ่มนะครับ <laughs> เป็นอีปุ่มเป็นอีปุ่ม กองโจรครับกองโจร อ้าวหลบออกมาเหรอ ถ้าหลบออกมาทรงนี้เราต้องเข้าไปข้างในเฮ้ยโดนสองไหมเนี่ย เราโดนสองไหม เขาจะโยนยี่สามสิบเอ็ด อ๋อแต่เขาเขาโดนค่าฮอตเนาะ จริงๆเขาโยนได้นะสมมติเราเดินไปแล้วเขาโยนสามเอ็ดยี่สิบเจ็ดแล้วก็สามสองยี่สิบเจ็ดกลับมาเราโดนกินสองตกหมายเลขสี่ กินโดนล่มตกหมายเลขสี่แต่คู่แข่งน่าจะไม่เห็นแต้มนี้นะครับ แต่ผมคำนวณแล้วว่าถึงโยน ถึงโดนโยนล่มมาก็กลับได้นะครับเพราะว่าผมจะฆ่าด้วยสามมาแปด เราล่มดีไหมนี่สิบเอ็ดสิบหก แล้วก็สองมาหก แล้วก็เดินสิบสิบสี่แล้วก็กินไปตรงหมายเลขยี่สิบสี่เนาะ โอเคนะครับเพราะว่าสวิงเป็นการเล่นล่มรอรอจังหวะ เป็นการรอจังหวะนะครับ นี่นะครับ ไปเลย สวยนะครับแต้มที่สวย <coughs> เป็นแต้มที่สวย เอาเทคนิคแบบนี้ไปใช้ได้นะครับเอาเทคนิคแบบนี้ไปใช้ได้ ถึงแม้ว่าจะไม่ชนะแต่ก็สวยงาม <laughs> เน้นเน้นความสวยงามนะครับ เน้นความสวยงาม ถ้ามานี่โดนสามต่อนะผมจะล่มให้ดูนะครับ สามมาแปดนะครับเราจะสามมาแปด แล้วเราก็เดินยี่สิบแปดสามสอง เห็นไหมล่ะเป็นการรอจังหวะคล้ายๆกันครับรอจังหวะให้เขากินให้เขากินกลับมาเราจะได้กินสามต่อ อันนี้สวยงามนะครับอันนี้ยิ่งสวยงามเลย สวยงามมากแต้มนี้นะครับ แกเดินให้กินอีกเลย <laughs> แกบอกไหนๆก็กินแล้วกินให้หมดซะว่างั้น น่าจะประมาณนี้นะครับ คู่แข่งน่าจะเฮ้ยไหนๆกินก็กินให้หมดซะ ผมเดินก่อนบ้างทีนี้ นะครับ เอาละครับเขาออกมาส่งห้าแต้มส่งห้าแต้ม เอาตัดหน้ากันซะแล้วนะครับ ขึ้นไปครับหนุนสูงยึดกลางกระดานเดินก่อนเน้นกลางกระดานนะครับ เดินก่อนเน้นยึดสูงไว้ก่อน เน้นกลางกระดาน ตำแหน่งที่ดีของ กระดานหมากฮอตก็คือกลางกระดานแล้วก็ ตัวข้างๆนะครับ ตำแหน่งที่ดี ถ้ายึดได้แล้วก็ถือว่าเราได้เปรียบนะครับ ถือว่าเราได้เปรียบ หากใครชมไม่ครบสี่เกม เช่นเดิมนะครับ ติดตามชมต่อที่ช่องคัมภีร์หมากฮอตใน YouTube นะครับ ช่องคัมภีร์หมากฮอตใน YouTube ขึ้นไปครับ กระดานที่สองนะครับ ขึ้นไปครับขึ้นไปขึ้นไป ต่อเข้ามาตัดข้างเข้ามานะครับ ต่อกลับไปเหมือนเดิมเราก็เอ้าหยิบไม่ติดนะครับต้องขออภัยด้วย หยิบไม่ติด กินสวิงกลับมากลับไปกลับมา เขาเดินได้ตัวเดียว สามมาแปด ที่จะไม่โดนกินนะครับ ไปครับ ไปครับเราเอาชิดมุมไว้ก่อน ทีนี้เขาขึ้นมานี่เราไปเบียดกินฟรี เบียดกินฟรี ได้ไหมเอ่ยไม่ได้เนาะเขาต้องหลบอยู่แล้วแหละ เรื่องอะไรเขาจะไม่ยอมให้เรากินฟรี เอาไหมสองแลกหนึ่ง <laughs> สองแลกหนึ่งพี่แกไม่เอานะครับ ถ้าลงมาแกก็โดนสาม ถ้าแกเดินลงมาหมายเลขยี่สิบสี่แกก็โดนยี่สิบสามสิบแปดนะครับแกน่าจะเห็นแล้วแหละ <laughs> อ่าเห็นไหมแกก็เลยทำทรงนี้ออกมานะครับ ผมก็กินไป อ่าแกดูแกเห็นแล้วนะครับเปิดกินฟรีไป เปิดกินฟรีไปนะครับ แกเข้าฮอตไม่ได้นะครับตายทั้งสองตัวเลย แล้วก็โยนมานี่เฉยๆก็จบ เราก็เข้าฮอตหมายเลขหนึ่งจบข่าว อ้าวออกจากเกมเฉยเลยกากบาทแดงเลยครับ โอ้ยทำไมไม่เดินให้กันเนาะเหลือตัวเดียวก็ได้ <laughs> เจอจริงๆนะครับ งั้นผมหยุดวิดีโอนะครับเดี๋ยวมีหลายๆท่านบอกว่า มาครับเกมที่สามเกมที่สี่นะครับ หากใครรับชมได้ไม่ครบก็ติดตามชมต่อที่ ช่องคัมภีร์หมากฮอสใน YouTube นะครับ หากใครรับชมได้ไม่ครบทั้งสี่เกม ทั้งสี่เกมทั้งสี่เกม ขึ้นไปครับ จะโจรไหมเอ่ย ไม่โจรนะครับเป็น ยกก้อนนิดๆ เราก็แย่ขึ้นไปเลยดีกว่า ไปครับ ออกข้างมาเรา แทรกยาวเลยเนาะแทรกยาวเลยดีกว่า ให้เขาป่วนๆไปเลย อืม หนวดแจ้งเลย ไปครับ ขึ้นไปครับ <coughs> ถ้าเดินยี่สิบ สิบหกเราจะเดินหกไปสิบนะครับ เผื่อเขาพลาดเนาะ <laughs> เผื่อเขาพลาด อ่าไม่ไม่พลาดนะครับ ยิงยาวสิบห้า สิบแปดเขายิงสองมาเราก็ยิงสองกลับด้วยการเดินหกไปสิบ สมมติว่าเขาเดินยี่สิบหก ยี่สิบสามนะ เขาได้กินสองเราก็จริงนะครับแต่เราสวิงสองกลับได้ อ่าเขาเล่นจริงๆด้วย <laughs> เขาเล่นจริงๆด้วยนะครับคือเขาก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดหรือเปล่า เราก็กินสองกลับเลย คราวนี้เราหลุดเข้าฮอตเลยล่ะครับ ไปเลย ลิ้วเลยทีนี้ มาแล้ว ตัวนี้น่าจะมาเข้าฮอต ขึ้นไป ขวางไว้ก่อน อ่า อย่าให้พึ่งมากัก เดี๋ยวเขาก็จะหลุดเข้าฮอตเหมือนกัน อันนี้ก็จะแย่เรานะครับ เพราะเราเดี๋ยวเราจะไม่ทันนะครับ ถ้าเราไม่กักไว้ก่อน อ่า เขายอมไปนะครับ กระดานที่สี่นะครับ กระดานที่สี่ การแข่งขันหมากฮอสออนไลน์ในเช้าวันที่ สิบเก้า เดือน สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ สองร้อยหกสิบหก ขึ้นไปครับ โอเคครับ ขึ้นไปครับ ขึ้นไป ขึ้นไป เอามาแล้ว ดันหน้าเลย ไปไปมามากับเข้ามารูป รับกองโจรเฉยเลย <laughs> เข้ารูปมาตรฐานรับกองโจรนะครับตัวนี้ โจรสองหน้าด้วย มาแล้วครับ ไปแล้วครับทีนี้ไปแล้ว ขึ้นไปครับ เอาละครับทีนี้ขึ้นมา แทรกขึ้นไป ถ้าเขาแทรกกินเขาคงกินคนละตัวไปขึ้นไปครับเขากินคนละตัว เราไล่กินสามต่อหรือสี่ต่อทีนี้ สามต่อนะครับ เราจะเดินตัวนี้เลยโบ๊ะเข้าให้นะครับ หนึ่ง สอง สามนี่เลยนะครับ อ่าคู่แข่งยอมไปนะครับ